น้าหน่อยมื้อนี้ได้มาหาน้าหน่อยครับ
ผม นี่ครับพ่อเหลืออยู่ครับพี่น้อง
พาที่มาบอกม่วงไปกินครับ <laughs> รบกวนน้าหน่อยครับมื้อนี้
ครับ
<laughs> มาเบาบนกับเบาดอนครับแต่ว่า
เอาเก็บ เอาเดี๋ยว
กับ
ผมพาเก็บจังหน่อยเดี๋ยวผมจะได้ไปเฮ็ดงานแล้ว
ครับผม
ใส่ถุงนี่
โอ้รบกวนน้าหน่อยแล้วมื้อนี้ผม นะครับบ่ใครได้มาบันไดครับเพราะว่ายังโดนๆยังได้มาหาน้าหน่อยเทีย
นี่เดี๋ยวจังซี่ได้ดินี่ มันมันเพิ่งล้นมือนี่อ่ะเนี่ยไม่นั่นเห็นบ่นั่นโอ้นั่นหน่วยใหญ่เลย
ครับผม งามเนาะโอ้ยยังเหลือยังเหลือครับน้าหน่อย
หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ หลายหลายพูดอ่ะ
ยังเหลือหลายอยู่เนาะ
เอาหลายปันไดมองครับพี่น้องเพิ่นเก็บบ่หล่อนนะครับพี่น้อง
ครับ พอได้ไปอยู่ไปกินเนาะ
หน่วยน้อยเอาไว้สักวันหาเลือกกับต้นหน่วยใหญ่แบบนี้
ครับ
เลือกกับหน่วยใหญ่เลย
โอ้
หลาย
รบกวนหน่อย หาเก็บให้ได้หรือเปล่า <laughs> ไปครับ
เดี๋ยวจังน้อยผมก็สิได้ไปเฮ็ดงานนะครับ
เอาบน กินหมากซุกเลยบ่เดี๋ยวนี้เจ้า
โอ้เพิ่นได้มากสุกบานน่ะ
โอ้ยคุณได้กองเขาอยู่หลังรถเด้อ กินกับเขาอะ
นั่นแหละครับโอ้หลาย
กินกับเขานะ
พี่ครับมันถึงพี่หน่วยหนึ่ง
โอ้ยคุณ
หลายเด้อครับ
มันงามๆเลยคุณ
บันไดเพิ่นใส่บันไดเก็บอยู่แต่เขาบ่ถึงเลยเอาขึ้นเจ้าบานน่ะนมบนขึ้นครับพี่น้อง
อืม <laughs> สุดยอดครับ
ผมขึ้นบ่ได้หรอกผมย่านตก
สุดยอดแล้วครับ
โอ
โอ้ห้มากใหญ่
เป็นโลครับพี่น้อง
หมากใหญ่ครับครับ
หน่วยเป็นโลเลยครับ
เบิ่งเอาครับพี่น้อง โอ
นี่หน่วยหนึ่งเอาให้ร้อนเลยครับนี่นี่หน่วยหนึ่ง
้ มองเดียวกับแห้งแล้ว
ต้นเดียวนี่ครับทั้งหัวนี่แก้มแดงๆนี่
เอ้ย เบาดอนไปทางไหนผู้เบาดอนเพิ่นก็ได้
ระวังเหล็กด้วยครับจะโดดลงใส่เหล็กเด้อ
เบิ่งครับน้องยังเหลือหลายครับ จากที่เก็บไปแล้วก็ได้
ตัวไหนจะโดดใส่เหล็กเด้อ นี่ครับแก้มแดงๆสิเสียบครับ
อืมเห็นครับน้อง
เอาเอาไปบ่มจังน้อยกับสุกครับพี่น้องประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่ม
เอาไปบ่มไว้ ไปกินหมากสุกเนาะนั่นน่ะเนาะ
ครับ
เอาไปบ่ม
พอได้กินอยู่ครับมีหลายร่องนี่ไปเบิ่ง
นี่ครับโอ้ย
มันเบมเบม
ครับเหลือเลือกเอาหน่อยจังหน่อย
เหลือหลายครับ
เป้าไฟทองอยู่นี่
ครับเดี๋ยวเต็มค่อยไปเทใส่รถครับ นี่หน่อยบอกนะผมว่าเลือกกับตัวหน่วยใหญ่เลย เนาะหาเบิ่งตัวหน่วยใหญ่เลย
นี่ครับ อยู่ต่ำๆมีอยู่นั่นหน่อย
งานเลือกกับหน่วยใหญ่เลยว่าคำ
อยู่ต่ำๆก็มีอยู่
หน่อยบ่ต้องเอา
ฟาดมานี่
นี่ครับ
ครับ
อันนี้น้อยๆแต่ว่าเพิ่นสุกนี่ บ่ต้องเอาครับเอาตัวหน่วยใหญ่
หมักหมักหมักต่ำๆอยู่
เพิ่นเก็บเฝ้า
ต่ำๆเพิ่นบอกให้เห็น หวานบ่ โอ้ยครับ
เมื่อเท่านั้น
แขกเพิ่นเก็บเฝ้านี่แขก เพิ่นเก็บบ่ค่อยหล่อนปานใดพี่น้อง
จัดครับมื้อนี้ เอากองเขามานำแล้วครับกินกับหมากสุก <laughs> ได้การ
เบิ่งร่องได้ล่ะจ้ะนั่งเบิ่งก่อน มักย้อนนี่กำลังเนี่ยเพิ่นบ่ค่อยนั่งเบิ่งเด้อนั่น บ่ได้ครับว่าไปเรื่อยนะหาเก็บไปเรื่อยครับ เอาเจ้าเจ้าไปเก็บได้บัดเด้อ
ครับผม
นี่ละเอาหาเลยเดี๋ยวลองรอนี่
ครับผมเดี๋ยวไปหาดอกครับน้อยๆครับขอบคุณได้ๆครับ
หาพุ่นหน่อยนึงสูงกันบ่ได้ก็หาไม้ต่อยเอายังทั้งนี้ครับ
หน่อยเฮ็ดงานอยู่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวผมจะได้ไปเฮ็ดงานก่อน
เพราะว่าหน่อย หน่อยเพิ่นก็ บ่มีเวลาปานใดเพราะ
มันด่าเพิ่นมาเก็บบักม่วงอยู่ครับ
ทำงานอยู่ แต่ว่าวันหยุดผมผมขับมื้อนี้ได้ได้ได้มา <laughs> ครับผม
ไปก่อนครับกันขอลาพี่และน้องไปก่อนนะครับเด้อบัดนี้
ครับผม ครับผมนะครับขอบคุณน้อยๆครับ
ผมไปเฮ็ดงานนึงครับพี่น้อง
ขอบคุณน้อยๆหลายๆครับ
ครับคนละไปครับนุ่มบนละไปเก็บเลยบ่เป็นหยังบอกหัวหน้าแล้ว
<laughs> ครับผม ครับผม
เอาได้ครับหาเบิ่งเลยรอนี่แหละ ถ้าสิเอาม่วงสุกก็ไปหุ่นปลาปลาแรกพุ่นล่ะ
ครับ ครับผม
ครับเดี๋ยวไปเฮ็ดงานนึงครับพี่น้อง
ครับผมครับขอบคุณครับน้าหน่อยครับ
ครับ
ครับน้าหน่อยไปเฮ็ดงานแล้ว
เดี๋ยววันว่างวันหยุดจะมาเก็บเอาอีก
ครับอันนี้ที่ไปรอกันหา
หลายอยู่
กับเบาบนครับ น้าหน่อยไปเฮ็ดงานแล้วครับน้าหน่อยขับรถแล้วครับ
ลองลองเบิ่งหลาย กับลองทั้งนอกก็ได้หลายลองทั้งนอกก็หลาย
ครับ ไปแล้วครับเบาบนไปแล้ว
นี่สองหน่วย สองหน่วยสองหน่วย
เฮ้ย โอ้ยจัดเลยพุ่น
โอ้ย
โอ้ยไปเทใส่
หมากไง
ไปเทใส่ก่อนเนาะ ไปเอาคือไปเอาญี่ปุ่นตืมอีกเนาะ
อืมเอาสมาดิบทำนี่ละ
เอาบนเนาะ
นี่นี่นี่มาโอ้นี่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 
อืม อืมตำๆเลย
ครับ
โอ้ยคักครับพี่น้อง
หมากม่วง
โอ้ยหวานคือจังเจ้าวายอีหลีตัวเนี่ย
วาย
โอ้สองหมากเทิงไหมคืองามแท้
สูง มาหมากดำๆ
อืม
โอ้คักคัก
เบิ่งครับพี่น้อง
นี่นี่หมากเป็นผู้ชุกนี่
โอ้ยสุดยอดเลยรสชาติมัน
หวานดีเนาะ
หวานดีไหม โอ้เป็นเต่าเมื่อเด้อ เป็นเต่าเมื่อหลายๆอยู่ดิ หมักหน่อยๆครับแต่ว่าหวาน อืม สดๆข้าสวนนะครับผม
ใหม่จากรถสดจากทะเล
อืม
วายหมกม่วงแน่นอนวันปลาหมึกเนาะ
สดจากสวนครับ สวนมะม่วง พันธุ์ใดนี่เบ้าวน
เชอรี่
พันธุ์เชอรี่ป่ะ
ต้องวาย
โอ้เชอรี่ครับ พันธุ์เชอรี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวบางความเห็นหมากหนึ่งครับ
พันเชอรี่
อือหือ ใช่ครับหมากหนึ่งครับ
แต่ว่าพันธุ์นี่เวลามันสุกมันแสบเลย
หวานดีไหม
บอกคือพันธุ์อื่น
อืม
โอ้หมากนี่มันใหญ่เลยว่าเอาบ่ได้ มันสูง
อืม อืม ว่าหวานแบบนี้ ไปกินกับข้าว กินกับข้าวได้การเล่ม
อ่าได้อีกละหมากนึง
อืม
นะครับ
ครับเอา อืม
เต็มถุงเลย
สุดยอดครับ
ลบเมื่อตัวบาน
เก็บกลับโอ้ยนี่แม่ไหม
อ้าว
สุกป่ะนี่
สุก
โอ้ได้การเลยครับพี่น้อง
เป็นแล้ว โคนหมากเทิง นี่สุกไว้ได้นี่น้อยเนี่ยสุกไว้ได้นี่
เหลืองๆเลย
นี่กินได้ไว้ได้นี่
เห็นเนาะ โอ้หวานดีไหม
นี่ละของแท้แล้วนี่
หวานดีไหมหวานหอมดีนะ
หอมมาใหญ่ๆบ่แซ่บดอก
หวานหอมดีเนาะ ขอท่าครับพี่น้อง
แซ่บบางน้อยๆแล้ว
แค่หมักหน่อยๆเก็บไปหารถครับ
ลงไปหารถก็บาน
โอ้ยเอากันผมครับ ไปบ่มเนาะ ตัวใดท่านสุกคักก็ไปบ่มไว้ กินกับเขาวโอ้ยแล้วได้ครับ
มาคว้างนี่คว้าง
แล้วได้เลยล่ะกินกับเขาวผมว่า พักอุ้ยผม
กินกับเขาว่ามันพูดเขาแล้วครับ
กินกับเขาวครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับเอ้ยเอาอย่างเดียวนะครับพี่น้องนี่คือเพิ่นเก็บไปแล้วครับที่เหลือ
เก็บแล้วแล้วเนาะอู้มางนี่เนาะ
ที่เหลือก็โอ้ยถือว่า
ทุกแล้วเนี่ย
เห็นป่ะโอ้ยเหลืองเหลืองก้นหล่น
โอ้ที่จะมาพอดีเลยที่มันมัน
พอดีในการต้น โอ้หมากนี่ไหมหมากใหญ่ไหมมาบนจากหมากกันนะอู้นั่นไหมดีดีหมากนี่ดิ
เฮ้อละก็บอกจะวางละ
เอาไหมเอาไหมเจ้า
เดี๋ยวคือใส่กล่องดอกเด็กดอกเด็กเอานี่อู้
โอ้สุดยอดครับ
เอา
เอ
กินอยู่กินอยู่บ่
้ยกิน
เดี๋ยวเอาหมางนี่ไว้คอยจะกินหมาง
เอาดู กินดูกินดู
ครับนี่
ครับ
โอ้ยกินอยู่ผมนะคนนี้เลย
<laughs> กินจุกกินตากแดดครับ
ตากแดดแล้ว
โอ้
อืม
นี่ครับนี่ครับได้บรรยากาศครับ
ทำว่าใช้ได้กาบมันนี่กินได้เนี่ย
สุดยอดครับกินได้แบบนี้ได้บรรยากาศครับแซ่บแล้วก็ค่าสวนเนาะ
หวานดี
โอ้ยอิจฉาวะครับพี่น้อง
ว่ามันว่ามันกินหมกม่วงสุก
เมืองแน่คุณรสชาตินี่หวานหอมครับ
เนื้อมันเนื้อมันหวานดีว่ามันหวานกินไอติมเนาะ
แมนครับ แมนนี่แหละครับ
อืม
ความสุขของแรงงานไทยในอิสราเอลครับ
สดๆจากต้นครับพี่น้อง
แบบนี้ครับพี่น้องหาหาหายากเลยครับหาว่าใดบันไดได้โอกาสแบบนี้นี่ก็
อืม
มีน้อยๆครับเพิ่นอยู่สวนม่วงก็พอได้โทรมาบอกกันมาหาเอา
ไปหาไปเยอะโอ้หัวกลางปัน
โอ้ครับ คุณไหมมักไหมอุ้ยยังไงเอาถึงนี่
มา ทุกวันน่ะ
ทุกแท้แล้วค่อยว่าคุณน่ะ
บ่สุก
ถูกวะ
เหลืองอยู่เสื้อพี่มามันสุก
นั่นนั่นนั่นหมากสุก
นี่
เอาไม่ดิไม่ต่อยถึงหัวจัง
โอ้มาหวานแท้
โอ้ย
ฝันนึกเลยสิ
เดี๋ยวไม่ขอผมกันถึงบ่อุ้ยพี่น้องสุกสุกแท้นั่นดิเอาไหมเอาบนอุ้ยนั่นของแท้
เอาละสิ อืม นี่แหละครับโอ้เหียน้ำเต็มถุงละ
ไปไปไปใส่รถห้องโอ้ยเต็มแล้วครับเต็มแล้วครับพี่น้อง
พันนี่แหละครับแซ่บที่สุดแล้วพันนี่
แสบครับแสบครับ
โอ้นี่ไปท้อง
โอ้ยได้การได้การ
เอาใหม่มาต่อยไหมโหมันสุกเลยไหม
เห็นปะโอ้ยไม่เอาว่างไว้กิน
เอามาใหม่ยังเปรี้ยวใหม่อันเด่นเด่นละละ
ถึงบ่ล่ะนะครับ
ครับเอาใหม่ต่อยเอาโอ้
โอ้ยเห็นหมากสู้ครับหมากไงครับโอ้ยกินกับเขาวนี่คักพี่น้องอู้
โอ้ ย
โอ้ยครับ
ยายเลยครับกระเป๋าขาด
เนี่ย ใส่แรงงานเบาบนแล้วมือนี้
นะ
ไปหารถห้อง เห็นหมากนึงอีกแล้วพี่น้องอุ้ย นี่จะแนวอยากได้เนี่ย จะหมากสุกๆงามๆครับ เอาอย่างเดียวละ หวาน พุ่นพุ่นหมากเหลืองๆเท่งๆขึ้นไปโอ้
นกนกพัด มาไง บ่ค่อยแสบเนาะ
นั่น
ต้องมาซุกหน่อยๆนี่นี่นี่สองหน่อยนี่
พอดีกัดเลย พอดีกัดเลย
สองหน่อยนี่
หวานเลยเหรอ สีเหลืองเหรอ
อืม
นี่ครับน้องเบิ่งเอา
เล็กกิ๊กขี้หนูเหรอ
ไปครับ แต่รถรถจอดที่ไหนล่ะ
มากหน่อยๆนี่มาถือว่าแสบคักคือกัน ใช่เลยจักรยาน
แต่เราจอดจักรยานอยู่ไหนบัด นี่ครับ
โอ้คัก
ครับครับพี่น้องโอ้ผลงานครับ
เต็ม
นี่แหละครับเอากองเขามานำได้ว่าจะมากินกับบักม่วงสุก
เดี๋ยว หาหมากหมากทุกกัน
ได้ครับครับพี่น้องโอ้ มาแล้วครับเมนูมาครับเอากองเข่าเหนียวมาครับ
เรา เอาทิปเขามานำแต่สิบ่เป็นการ เสียเที่ยวก็สิกินกับบักม่วงครับบาดนี้
งานครับ โอ้ยหวานๆครับข้าวเหนียวมะม่วง
<laughs> ข้าวเหนียวบักม่วงครับพี่น้อง
ครับ นี่
โอ้กินสดๆจากสวนแบบนี้นะครับเนี่ย
แซ่บๆครับ ครับ
อืมนี่ครับ
สุดยอดครับพี่น้อง
ข้าวเหนียวบักม่วง
บาย เบิ่งเอาเบิ่งเอาครับพี่น้องโอ้ย
อืม นี่ครับข้าวเหนียว
ทำลายไหลน้ำแล้วผม
อืม
อือ หวานเด้
อืม
หวานกรอบ
สุดยอดครับ
กินกับข้าวเหนียวเข้ากันครับ นี่แหละครับ
เอาละครับมันแหนนทองแล้ว
<laughs>
กินแต่ข้าวเวิร์ดมือครับมือ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับนี่แหละครับวิธีแรงงานไทยเบาบนกินให้เบิ่งอุ้ยพี่แต่สอนครับพี่น้อง
เขาก็บักม่วงครับพี่น้อง
ผมหิวน้ำครับผมสิกินน้ำได้ด้วย ผมสิหามากินน้ำเหมือนกัน <laughs> ครับ
ครับครับพี่น้อง หวาน
ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ มอบให้เบาบนเบาทองคำเบาอุดรตลอดมากเลย ช่องใหญ่ ที่ว่าได้มาหาน้าน้อยโคกลางครับ
นะครับ
มีโอกาสจังสี่ครับปีละครั้งครับ ที่สิได้มาครับเพราะว่าน้ำหนาวม่วงสุกครับ
ปีละครั้งครับกับบักม่วงสุก
ครับ
แหงเห็นแหงร้ายไปเลยเนาะ
แมนแต่สะอ่อนหายเนาะ สิได้มาเรื่อยๆครับ
จบป่ะจบคลิปป่ะ
เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไปกันครับบัดนี้พี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ